ไอ้ผมเขาน้ำบ่ครับไอ้ผมเขามาน้ำบ่ ไอ้ผมเขาน้ำบ่
ได้ครับมามามา
ไอ้ไอ้โดนก่อนไอ้โดนก่อนไอ้โดนก่อน
โอ้ฟ้อนใส่แดดเด้อพี่น้อง ฟ้อนใส่แดดฟ้อนใส่แดด
เขาบอกยังไงเลยป่ะ
เออ ฮ่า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  ฟ้อนใส่แดดเด้อพี่น้อง
อยู่เถอะที่ไหน
เออ
มาสวยเลย เจ้าคิดไปไหนมา
ฟ้อนใส่แดดฟ้อนใส่แดด
เห็นบ่บาดลูกไส้ล่ะ
อืม
ไอ้ปัวไอ้ปัวเจ้าบ้านงานนี่แม่ไปนี่ ไอ้ปูเจ้าต้องไปพุ่นไหนไปตกแล้วเงินไงกูเนี่ย
เม่งไว้นี่ได้บ่เม่ง เม่งหาเนี่ยมันหนุน
เม่งในเนาะเม่ง อันนี้เรียกว่าเม่ง ประดับเม่ง
เขาว่าแล้วเขาว่าย้ำมาเลยเพื่อนมันมันมองคุณก้นเขามามัน
ตั้งแข้งใส่เลย
ไปหาเนี่ยมันหมุน
เนี่ยไว้ละกินนั่น
ตอนนี้โมง
โอ้ยสิบ่บ่ายสองบ่
บ่ายสอง
บ่ายสองบ่ายสอง ที่ไปเบิ่งจะบ่ ฮ่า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 มอไซค์ไปเลยวะ โอ้โห ข่อยคือเป็นขี้ข้านเนี่ย
ให้กับ
ผมว่ามัน เนอร์เซอรี่ ป้ายป้ายแล้ว
โอเคครับผม จัดเลยฮะเริ่ม
แค่เสียซื้อเลย
การรำถวายนะครับให้กับ อีกสักครู่นะครับ หลังจากที่ เสร็จการรำถวาย อีกประมาณสิบโมงนะครับก็จะ เอาสวยๆโอ้โหนางเอกทิพย์แล้วย่างแล้วย่างแล้วที่คุณลูกและหลาน ย่างแล้ว แจกอีกแล้วนะครับโอ้โหรับเต็มๆเลยวันนี้นะครับสำหรับ คนที่ยังห่วงใยคนยังคิดถึง ยังมีคนระลึกหา ให้กับ คุณแม่กับครูของเรา
สู้
วันและคืนที่ดีกำลังจืดจาง แต่ฉันมีเพี
ตากแดด
ยงคนเดียวใจ
หมดแล้ว
ฟังเสียงหัวใจของฉัน ชอบมากครับ เพลงต่อไปครับติดปีกด้วยความคิดถึงครับ
ตายแดดแล้วครับเพื่อนวันนี้
กำลังเซ็ตเครื่องครับเซ็ตเครื่องครับทุกคนครับทุกคนครับ อ่ะฮะ ครับ วันนี้เป็น
ตายแดด
เป็นงานเดี่ยวข้างบ้านเราก็ของกุชินารายสตูดิโอก็จะไปถ่ายทำนะครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เรียนรุ่นเดียวกันครับ เรียนรุ่นเดียวกันแล้วก็ไปวิ่งมาจากภาคใต้มาจากนราธิวาสขึ้นเชียงรายนะครับเป็นนักวิ่งนะครับผอมๆแบบนี้นะวิ่งนะฮะ จากจากนราธิวาสถึงเชียงรายนะครับเป็นเพื่อนกับตูนบอดี้สแลมนะครับ
อู้นักวิ่ง นักวิ่งน้ำเนี่ย
ทุก เพลง